เออวันนี้น้องตุ๊ดจ๋าอยากกินส้มตำอยากกินหมูทอด แล้วก็อยากกินไก่หมักย่างนะคะทุกคนมาไปเจอผงหมักไก่ตัวเนี้ยอร่อยมากเวลาย่างไก่เสร็จนะโอ้โหไก่สีสวยมากเลยอ่ะของหมูสามชั้นนะคะป้าจะหั่นเป็นเต่าๆนะคะ
เออ แล้ว ส่วน
แล้วก็ไปหมักแล้วเอาไปทอด ทุกคนอย่างนี้คืออร่อยมาก แล้วกินคู่กับส้มตำนะโอ้โหจ้วงๆเลยค่ะเครื่องปรุงมีไม่เยอะมีซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวนะคะรสดีอะไรว่าไปทำอยู่คือประมาณสามทุ่มนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่ทำอยู่
ยุงเยอะมากเนี่ยทั้งยุงเยอะทั้งแมลงวันเยอะอะไรเยอะไปหมดเลยทุกคนค่ะ
ช่วง
มีน้อยอย่างเดียวคือเงินในบัญชีค่ะ ตอนนั้นคือน้อยสุดๆขั้นตอนการฝานกับมะละกอเนี่ยต้องให้บอกไหมคะทุกคนค่ะ
เลย
ไม่ต้องให้บอกนะคะ สับๆไปเลยค่ะ ต้องการเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นยาวขนาดไหนสับไปได้เลยนะคะสามชั้นตัวแม่
หมู
I love world นะคะทุกคนค่ะนี่ทอดเกรียมๆแบบนี้นะแล้วกินกับส้มตำอ่ะโอ้โห
น่ากินมาก
อุ๊ยตอนแรกเข้าต่างคนต่างมีหน้าที่นะคะ
คอ
พี่ผู้จุดไฟเออส่วนบาสเนี่ยมาย่างเนี่ยทุกคนผมมาไก่เจ้าเนี่ยอร่อยมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปลงให้ดูไม่รู้แบรนด์ชื่ออะไรอะไรตลาดนัดนี่แหละเริ่มทำสามทุ่มตอนสี่ทุ่มนักรบเรียนนามออกตัวค่ะต้องหนีกันฉ่ำเวอร์หลบกระสุนกันให้ฉ่ำค่ะทุกคนเหนื่อยมากทุกคนค่ะไม่รู้หาทำไปเรื่อยนะพี่บิ่มอะย่างไก่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปตำส้มตำกันต่อดีกว่าทุกคนดูดิสีไก่สวยมากตำเนี่ยก็ต้องเป็นฝีมือพี่บิ่มเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะถึงจะกินได้เพราะว่าถ้าไปกินเจ้าอื่นอย่างเงี้ยแกมันก็ขาดความนัวเข้าใจ
แล้วจะบอกว่า ส้ม
feel ปะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะถ้าเป็นร้านค้านะคะเขาไม่ใส่เยอะขนาดนี้นะคะผมชูรสอะแล้วก็ลงไปแล้วก็ยั่วยั่วเลยจ้านี่เสร็จแล้วเอาเป็นว่าชิมแป๊บหนึ่งรสชาติอร่อยโอเคก็คือตักใส่จานนะคะทุกคนน่ากินไหมเนี่ยบาชอบกินส้มตำฝีมือพี่บิ่มมากไปในคลิปไม่อร่อยเนี่ยคือจริงๆอร่อยนะคะเนี่ยเหมือนไม่ได้กินเลยทั้งวันเลยทุกคนค่ะทำเสร็จก็เกือบห้าทุ่มแล้วว่าบ้านเนี่ยไม่เคยกินข้าวเร็วเวอร์คนต่างกินอย่างอร่อยนะคะ
นี่ ใส่ นี่ ที่บอก วันนี้ ต่าง
ทุกคนค่ะส่วนพี่พูดเนี่ยหูยเป็นตาแซบเนาะคนแก่กินอย่างนี้เหรอพี่บิ่มเนี่ยนางก็ชอบมากส้มตำซัวขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นตาแซบเวอร์ภาคอะไรต่อเนี่ยแกเออก็กินอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ
เนี่ย